อ้าวสวัสดีครับนี่มาดูที่แปลงสวยๆตรงป้ายสีแดงนี่ติดถนนลาดยาง150 เมตรเป็นแปลงของคุณต้องเขา แต่เดี๋ยวโทรคอคุยให้กับเจ้าของเลยนะครับวันนี้เจ้าของไม่ได้มานะแปลงข้างหลังนี่แหละครับนี่ดูดิ ดูหุบเขา โอเคเดี๋ยวกลับกล้องก่อนจะตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเพื่อไปดูกันว่าเป็นไงบ้างอ้าวโอเคครับนี่ผมอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยอธิบายคร่าวๆก่อนเดี๋ยวให้คุยกับเจ้าของชัวร์ที่สุดเอาเบอร์เจ้าของไปคุยกันเลย เอาง่ายๆนะจากร้านค้าเนี่ยนะนี่เป็นร้านค้านะร้านค้าเขียวๆนี่นะตรงมาปื๊ดติดถนนลาดยางลึก300 เมตรนะลึก300 เมตรกว้างยาวๆเลยยันต้นยูคาต้นใหญ่ๆนู่นน่ะใหญ่ๆนู่นเนี่ยใหญ่ๆยาวๆนู่นเลยนะ150 เมตรลึกไป300 เมตร นี่เบอร์เจ้าของเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับรูปทรงมันเป็นอย่างนี้ มีร่มมีเงากันบ้างไหมเนี่ยขอร่มขอนิดนึงเลยไป1 กิโลอบต.หนองประดู่1 กิโลนะครับตรงนั้นมันจะเป็นสี่แยกอบต.หนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีจากกรุงเทพก็ประมาณ120 กิโลนี่เอาไปดูกัน รูปทรงเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะติดถนนลาดยางเลขที่โฉนดก็คือ4923ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเป็นแปลงของคุณต้องเขาขายไร่ละ 450,000 เป็นราคาเจ้าของโดยตรงเลยผมไม่ได้ยุ่งไม่แต่หนึ่งสลึงไม่ต้องไม่ได้อะไรทั้งนั้นไม่ได้บวกไม่ได้เม้มไม่ได้อะไรทั้งนั้น 450,000 ต่อไร่เบอร์คุณต้องอยู่ที่ต้นมะพร้าวครับเบอร์บนสุด 0912723273 อีกครั้งนะครับ 2912723273 คุณต้องเนี่ยนะครับข้างหลังนั่นก็จะเป็นวิวหุบเขานะครับหุบเขายาวๆเลยนะครับบรรยากาศก็โอเคน้ำไฟพร้อมอยู่กลางชุมชนเนี่ยให้ดู เนี่ย ตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยเราคงราคาคุยกับเจ้าของได้เลยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน พยายามหมุนตัวตรงไปนี่ไปห้วยกระเจ้านะอำเภอห้วยกระเจ้าอำเภอบ่อพลอยนะทางนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยดูรถวิ่งดิแต่ถนนยอมรับนิดนึงนะช่วงนี้กำลังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมต่อสายคุยกับคุณต้องก่อนเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลที่แท้จริงผมพยายามจะคุยกับเจ้าของ ต่อสายแล้วนี่ดูรถวิ่งเดี๋ยวดูรถวิ่ง รถขนวัว
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณต้องครับ
ครับผม
ครับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าที่ของคุณต้องนี่แหละ30
ครับ
ไร่กว่าๆเนี่ยจะขออนุญาตโทรคุยกับคุณต้องนิดนึงเห็นว่าตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ครับ ครับอยู่นครชัยศรีครับ
อ๋อนครชัยศรีใช่ไหมคุณต้องแปลงที่ผมยืนอยู่ตรงร้านค้าเนี่ยมันกี่ไร่นะครับ
30 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวาครับ
30 ไร่1 งาน56 ตารางวาเป็นโฉนดคุดแดงเนาะ
กุดแดงครับ
ผืนเดียวเลยนะครับ
ผืนเดียวครับ
ถามจริงๆแถวนี้น้ำเคยท่วมไหมครับ
ไม่เคยเห็นท่วมนะครับ
ประวัติไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
ครับคุณต้องขายอยู่ไร่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
ขายอยู่ไร่450,000ครับ
450,000ต่อไร่30กว่าไร่ก็ลองไปคูณกันแล้วกันนะครับ ราคานี้ถ้าเกิดมีคนมาชมหน้าที่นี่ลดราคาได้อีกไหมครับ
โตที่สุดแล้วครับ
ถูกที่สุดแล้วนะแต่ยังไงก็ให้มาชมกันก่อนเบอร์คุณต้องเบอร์อะไรเนี่ยถ้าเกิดมีคนโทรหาครับ
สุดแล้วครับ อ๋อครับ091ครับ
ครับ
2723
ครับ
273ครับ
เบอร์ที่ต้นมะพร้าวเลย
ครับครับผม
ป้ายแดงๆนะครับ
ครับ
คุณต้องขายแปลงนี้ทำไมครับเนี่ยครับ ขออนุญาตสอบถามนิดนึง
อ๋อ ก็เรื่องหนี้สินแล้วครับ
เอาตรงๆกันเลยคือเรื่องหนี้สินกันนะครับ
ครับ ครับครับแล้ว
เราขายคือผมมองว่ามันถูกนะเพราะว่าเลาขวัญนี่ผมมาบ่อยนะครับ
ครับ
ถูกมันติดลาดยางแล้วอย่างหนึ่งมันห่างจากอบตเท่าไหร่นะ1 กิโลใช่ไหมฮะ
1 กิโลครับ
อบตอะไรนะหนองประดู่ใช่ไหม
ออกตอนออกมาดูครับ
ครับถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าที่เราเนี่ยขวามือเนี่ยไปอำเภอห้วยกระเจ้าใช่ไหมฮะ
ครับผม
ซ้ายมือนี่ก็คือไปอำเภอหนองไปอบตหนองประดู่ไปอำเภอเลาขวัญ
ครับ
แต่ถ้าไปมุ่งหน้าตรงไปก็ไปอำเภออู่ทองสุพรรณใช่ไหมครับ
ครับผม
มันไปได้หลายทางขอบเขตคุณต้องถูกไหมตั้งแต่ถ้าเกิดมองขวามือมันเป็นต้นยูคาใช่ไหม
ครับผม
ยูคาใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับที่ทาง
แล้วก็ ซ้ายมือเนี่ยมาถึงหลังคาไปร้านค้าใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
ตรงนี้ผมจับพิกัดแล้วก็คือประมาณ150 เมตร
ครับประมาณนั้นครับ
แล้วก็ลึกลงไปเนี่ยเท่าไหร่นะ300 เมตร
ประมาณได้ครับ
ครับเมื่อก่อนมันเป็นบ้านคนหรืออะไรเห็นมีรอยบ้านมีบ้านอยู่อะฮะ
อ๋อเมื่อวานคนขอมาขอปลูกขออยู่ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ขอ ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับก็เลยขายตรงนี้นะครับ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะที่ถือว่าเอาไปปลูกบ้านเอาไปทำสวนเกษตรไปอะไรได้บ้างนะครับ แถวนี้หลายคนเขาจะกลัวอยู่อย่างหนึ่งเขาเห็นมันมีหลังคาฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรเงี้ยมันมีกลิ่นบ้างไหมครับ
ครับผม ก็ไม่เห็นมีชาวบ้านเขาจะบ่นเลยนะครับ
แต่ก็มีฟาร์มบ้างใช่ไหมฮะ
นะครับ
แต่รู้สึกว่าตรงมันเป็นฟาร์มปิดไงมันก็เลยไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะครับ
เพราะเลยไปทางขวามือจะไปถึงฟาร์มกาญจนบุรีนะครับ
ขวามือก็คือขึ้นไปเรื่อยทางบ่อพลอยทางห้วยกระเจ้าอะนะครับ แถวนี้คุณต้องดูแล้วมีอะไรน่ากลัวบ้างไหมฮะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ
โจรขโมยมีไหม
ไม่มีครับเพราะว่าตรงทางแยกออกไปตรงก็เป็นบ้านกำนันนะครับ
อ๋อหน่อยเดียวอะนะครับ
ครับ
ก็ถ้าใครจะชมนี่อยากให้เบอร์โทรหาคุณต้องเลยแล้วก็นัดมาชมหน้าที่กันเลยดีกว่า นะครับ
ได้ครับ
อะไรนะ 091273273
ครับตามนั้นเลยครับ
เป็นเบอร์ที่สวยมากอีกเบอร์หนึ่งเลยนะครับ
ครับ
แปลงนี้ก็คืออย่างที่บอกคุณต้องขายถูกที่สุดและเป็นราคาคุณต้องเลยใช่ไหมล่ะฮะ 450,000 ต่อไร่
ครับ ครับ
ตอนแรกแพงกวานี้นะ
ติดรถ่ สุดแล้วครับครับ
ตอนแรกแพงกว่านี้แล้วก็มาคุยกันว่าให้มันได้ไปไวๆนะครับ
ครับ
แล้วแปลงนี้อย่างที่บอกท่านผู้ชมจะได้ร่วมบุญกันก็คือเราขายได้เราร่วมกันสร้างบุญด้วยอะเนาะ
ครับ
เนี่ยฮะถึงคนจะได้สบายใจผู้ซื้อก็ได้บุญคุณต้องก็ได้บุญผมก็ได้บุญคือค่าตัวเนี่ยผมรับแต่ไม่เอาเข้าตัวแม้แต่1 บาทเอาไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่ลพบุรีนะครับ คุณต้องก็ไปมาแล้วเนาะ
ครับ ไปมาแล้วครับสวยมากครับ
ทุกคนจะได้สบายใจอีกอย่างหนึ่งก็ขออวยพรให้คุณต้องขายได้ไวๆนะครับ
ครับครับ
มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมที่ชมคลิปชมวิดีโอบ้างไหมครับ
ก็ใครสนใจติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะครับเบอร์ผมเลยครับ
ติดต่อโดยตรงกับคุณต้องได้เลยนะครับค่าโอนใครออกให้ครับเนี่ยคุณต้องหรือมาคุยกัน
รับรอง ค่าโอนผมออกให้นะครับ
คุณต้องออกให้ทั้งหมดเพราะเรามาดูแล้วกันแถวนี้ราคาประเมินผมก็ว่า200,000 กว่านะน่าจะได้ไหมฮะ
น่าจะได้นะถ้าเป็นแบบว่าลึกลงไปอะครับถ้าไม่ติดถนนนะ
ครับ ครับผมโอ้แถวนี้รถวิ่งกันเยอะมากเลยเอ้ยถนนนี้เขามีโครงการทำไหมครับ
เขากำลังจะทำอยู่ครับรอ
อ๋อมันมีชำรุดบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อเพราะรถมันวิ่งกันเยอะนะครับ
ครับ ติดตามหลักเสาตามข้างเสาไฟนะครับตามเสาเตรียมขยาย
สิ่งอะไรแล้วนะครับคนขยายน่าจะทำเร็วนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ผมขอขอบคุณคุณต้องมากนะครับแล้วก็ยังไงท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็โทรหาคุณต้องได้เลยคุณต้องขออนุญาตวางสายแล้วผมขออนุญาตเดินดูสักนิดแล้วกันนะครับ
ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณต้องครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นเบอร์ของเจ้าของเลย ถนนนี้คือทิศเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยเป็นแปลงขายที่กันร่วมกันสร้างบุญนะครับผมร่วมกันสร้างบุญคือขายได้เนี่ยผมไม่รับค่าตัวรับเงินนะแต่เพียงแต่ว่าเอาเงินทั้งหมดที่ได้จากค่าทำงานเนี่ยไปสร้างอุทยานพญานาคที่ลพบุรีไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาช่วยกันนะครับ ข้อมูลมีอะไรผมก็จะพิมพ์ไปตรงๆเนี่ย เนี่ย400,000 ไร่ 4.5 ไร่ 450,000 ต่อไร่ค่าโอนตามตกลงแต่วันนี้คุณต้องบอกเอาออกให้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเบอร์แกเบอร์ข้างล่างเนี่ยนะครับ จับพิกัดนะที่ว่า เอาอะไรไงเอาไงดีเรียกไงดี อะไรดีอบต.แล้วกันเนาะอบต.หนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่1 กิโลข้างหน้าใครจะขับรถมาก็ลองมาดู เนี่ยมาดูตรงนี้มีป้ายแกอยู่เด่นๆคือมีป้ายแกข้างหน้าเนี่ยสีแดงๆนะครับ ติดร้านค้าเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอะนะครับแต่คงไม่ได้พาเดินทั่วหรอกครับให้มองมุมนี้นะครับ โล่งๆมันมีฟาร์มผมถึงพูดไงมันมีฟาร์มแต่มันไม่มีกลิ่นหรอกก่อนที่ผมจะรีวิวผมก็เดินสำรวจและอย่างหนึ่งถ้าใครติดตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมานานๆนะเลาขวัญเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่ผมวิ่งกันทะลุปุโป่งในระดับหนึ่งนะครับหาข้อมูลกันมาแล้วนะครับผมขายอยู่แถวนี้ 2-3 ปีแล้วแล้วเบิร์นช่วงนี้ไปทั่วไทยเลยไงมันก็อีกหนึ่งแปลงที่กลับบ้านนะครับ คือมาในจังหวัดที่มารีวิวอย่างคุ้นเคยนะครับเมื่อวานอย่างที่บอกไปอุทัยธานีไปนครสวรรค์ไปนครปฐมไปอะไรต่างๆนะครับตามคลิปที่ลงทั้งหมดครับไม่ได้มาโนไม่ได้เมคอะไรต่างนะครับเนี่ยที่เราเนี่ยติดเสาไฟนะ ข้างๆมันเป็นสาธารณะ ไปไหนก็หมดแล้วร้านของร้านค้า ไม่ได้เงียบเหงาหรอกมันแดดมันร้อน เนี่ยมันเป็นทางสาธารณะ เนี่ยของเราติดเสาไฟ เนี่ย นี่รถกันเยอะถนนไม่ค่อยดีแต่กว้างอ่ะ มีขยายถนนแน่นอนผมกำลังไปผมเห็นป้ายมา จะทำถนนเห็นมาแล้วล่ะแต่ช้าเร็วไม่รู้แล้วก็ตามเสาไฟเขาเริ่มพ่นบอก ระยะทางแล้วว่ามันเป็นนิมิตหมายที่อันหนึ่งนะครับ ที่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากคือน้ำไม่ท่วมนะครับแถวนี้ผมมาจัดแบ่งล็อกอยู่หลายแปลงถ้าใครติดตามลองดูบอยเศรษฐีนคราชกับทิศอึ่งนะ ที่ผมพูดบ่อยๆหนองประดู่หนอง ต้องเขาก็ไปเรื่อย รีมาแล้วนะครับขอให้คุณต้องขายได้ไวๆแล้วกันเอาใจช่วยเนี่ยก็ไม่รู้เดิน ประมาณ หัวเข่าหนึ่งอะหัวเข่าหนึ่งอะจะพูดยังไงอะประมาณนั้นไปถึงต้นยูคาต้นนู้นเลยนะครับ น่าจะกว้างๆเนี่ยอย่างเงี้ย เดินกันสักนิดนึงไหนๆมาแล้วนะครับ ตรงไปนี่ไปบ่อพลอยไป วัดอะไรนะสระลงเรือวัดสระลงเรือที่มีสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนั่งในเรือสุวรรณหงส์องค์ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ร้านค้าก็ปิด รถวิ่งกันเยอะรถหนักทั้งนั้นเลยถนนถึงเป็นอย่างนี้ครับเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดาวอังคารอย่างเงี้ยนะครับวิ่งกันเยอะนะครับ เนี่ย ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับไม่ต้องติดต่อผม คุยราคากันได้เลย วันนี้ก็ดีใจนะครับ ผมทำคลิปนี้วันนี้ก็ทางนครปฐมก็ปิดการขายทำสัญญาไปแล้วแปลงหนึ่งนะครับหวังก็ขอบคุณมากนะครับใครจะให้ผมขายที่ขายทางก็ลองติดต่อเอาละกันนะครับ มีเงื่อนไขนะ เนี่ย ภูเขาเห็นไหม มันมีฟาร์มแต่มันไม่ได้เหม็นอะไรมากหรอกครับจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ประปานี่น่าจะเป็นประปาของอบต.นะครับอบต.อยู่แค่นี้นะครับ ท่านเจออบต.อ่ะฝั่งเดียวกับอบต.สี่แยกอ่ะขับตรงมาทางห้วยกระเจ้านะครับที่แปลงนี้ น่าจะติดตรงนั้นอ่ะ นี่ให้ดู เดินชนหลังคาเขาเลยนะ นี่หรือเปล่าที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือบ้านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5มีวิวภูเขามีอะไรเยอะ ตรงนี้จะต่ำกว่าถนนเยอะนิดนึงนะครับ เดินกันมาเรื่อยๆ นี่ แล้วก็เป็นเขตอย่างนี้ลงไป เห็นไหม สุดเขตตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะพูดไม่ถูกต้นไม้ใหญ่ๆนะครับเนี่ยแล้วก็ไปชนร้านค้าอย่างที่เห็นนะครับ อ่ะโอเคยังไงสนใจยังไงก็โทรไปหาคุณต้องดูเจ้าของโดยตรงเลยนะครับเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะ 0912723273 แหมมีแต่2เลขเบอร์โทรศัพท์คุณต้องดีๆนะมีอยู่แค่2เลขเลข2กับเลข7อีกครั้งหนึ่งครับพูดเล่นเดี๋ยวจะลืมกันหมด 0912723273 คุณต้องเจ้าของที่นะครับ30 ไร่1งาน56ตารางวาไร่ละ 450,000 ไร่ละนะไปคำนวณเอาแล้วกันนะครับเขาคงไม่ได้แบ่งขายเพราะว่ามันจะเสียรูปโอ้จะข้ามถนนรถมาอ่ะไปแล้วโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับสวัสดีครับ ขาย ด้วยแล้วกันเจอกันราคากันได้เลย